ขอนอบน้อมต่อคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบอภิวาทนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และญาติโยมพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติตรง ต่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันไพศาลที่เป็นกำลังหลักในการช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจวบตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน ขอสวัสดี เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสารที่รักทุกๆท่านนะขอรับ วันนี้พ่อพราหมณ์ ก็มาพบปะกับเพื่อนๆทั้งหลายที่รักเช่นเคย วันนี้ก็จะมาขอโอภาปราศัยชวนเพื่อนๆอันเป็นที่รักทั้งหลาย ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนานาที่มันเป็นมาและกำลังเป็นอยู่และกำลังที่จะเป็นไปในโลกใบนี้ คงไม่อาจที่จะปฏิเสธได้เป็นที่แน่แท้ว่า โลกในยุคนี้นั้น ชาวโลกเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติ เป็นอย่างมากเลย ว่า ภัยพิบัติเนี่ย มันจะเกิดขึ้นยังไงต่อไป นะครับ จริงๆแล้วพ่อพราหมณ์ก็ได้ยินได้ฟังได้ศึกษามา กับที่ทางคุณครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมมันพิเศษ ที่ท่านอาจจะมีญาณอย่างรู้ รู้อดีตรู้อนาคตรู้ปัจจุบัน ได้เล่าให้บรรดาลูกหลานและในหมู่นักปฏิบัติธรรมด้วยกันฟัง ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย ระบบกรรมท่านจะล้างโลก ภัยธรรมชาติท่านจะรุนแรง มหันตภัยร้ายมันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากดินน้ำลมไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญแต่มันเกิดขึ้นจากเหตุผลต้นกรรมของบรรดาชาวโลกที่กระทำต่อชาวโลกเองนั่นแหละ ลองย้อนไปดูเมื่อต้นปีเป็นยังไงบ้างขอรับ พี่โควิด -19 เข้ามาเนี่ย ทำให้โลกทั้งใบเนี่ยเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปยังไงฮะ ก็เปลี่ยนไปในทางที่มันไม่ดีเปลี่ยนไปในทางที่มันทุกข์มันยากมันลำบากหนักขึ้นไปจนไม่สามารถที่จะพร่ำพรรณนาอธิบายได้ว่ามันลำบากขนาดไหน ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างประเทศทั่วโลกก็ได้รับ ผลพวงจากพี่โควิด -19 เนี่ยเข้ามาเนี่ยทำให้เศรษฐกิจโลกนี่ล่มสลาย แทบจะล่มสลายเลย เศรษฐกิจในประเทศก็แทบจะล่มสลายเลย การค้าการขายการติดต่อการค้าขายนี่มันไม่มี ถึงมีก็มีส่วนน้อยเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในประเทศเอง เพราะว่าอะไรเพราะในแต่ละประเทศต่างก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าไอพี่โควิดมันเข้ามาในประเทศฉันในบ้านฉันเนี่ย แล้วพี่น้องฉันจะอยู่กันยังไง แล้วประชาชนในประเทศของฉันจะอยู่กันยังไงต่างคนต่างก็หวาดกลัวพี่โควิด -19 เนี่ย กันแบบมากมายเลย เนี่ยพี่พ่อพราหมณ์เองก็กลัวเหมือนกันแหละใช่ไหมก็หยุดเชื้อเพื่อชาติกับเขาเหมือนกันนั่นแหละไม่เคยได้ออกไปไหนเราอยู่แต่บ้านนี่แหละ นะครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีใครเคยคิดคาดคิดมาก่อนว่าพี่โควิด -19 เนี่ยเขาจะเข้ามา พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจโลกมันก็ย่ำแย่อยู่แล้ว ไอ้เศรษฐกิจบ้านเรามันก็แย่ๆสุดๆส่งๆสุดๆอยู่แล้ว พอเจอพี่โควิด -19 เข้ามาเนี่ยคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5ไปเลย จริงไหมฮะเศรษฐกิจล้มระนาวทั่วทั้งโลกเลย อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะ ทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดกลางธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยปิดตัวกันไปอย่างมากมายมหาศาล นับจำนวนไม่หวาดไม่ไหว เนี่ยเห็นไหมพี่โควิด -19 เข้ามาอย่างเดียวเนี่ยเปลี่ยนโลกทั้งใบ โลกที่เคยติดต่อค้าขายโลกที่เคยติดต่อกันเดินทางด้วยอิสระเสรีพอเจอพี่โควิด -19 เข้ามานี่ต่างคนต่างชัตดาวน์ต่างคนต่างก็ หยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดเชื้อเพื่อประเทศตัวเองใช่ไหม ก็ไปไหนมาไหนกันไม่ได้ติดต่อค้าขายกันไม่ได้ มันไม่มีการซื้อขายไม่มีการหมุนเวียนของเงินทอง เศรษฐกิจมันก็ไปไม่ไหวประชาชนอย่างเราเราไม่ใช่แต่แค่เรานะหมายถึงประชาชนทั่วโลกนี่แหละอย่างเราเราเนี่ย ต่างก็ตกทุกข์ได้ยากลำบาก เหมือนกันจริงๆนะ พ่อพราหมณ์เองก็เสียใจ แต่ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรกับผู้ที่เสียชีวิตไปใช่ไหม ผู้ที่เสียชีวิตกับพี่โควิดไปเนี่ย จำนวนณปัจจุบันนี้เนี่ยตกไป 200,000 กว่าคนแล้วมั้งใช่ไหม แล้วยังติดเชื้ออยู่เนี่ยประมาณ25 ล้าน26 ล้านคนแล้วมั้งตอนนี้นะ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าพี่โควิดสุดท้ายแล้วพี่โควิดจะลงเอยยังไง ก็มีแต่พี่โควิดเนี่ยจะกลายพันธุ์อีกแล้วเนี่ย จะกลายพันธุ์มาเป็น 4-5 สายพันธุ์10 สายพันธุ์ก็ว่ากันไปอ่ะนะ แต่ก็ไม่ว่าจะกลายพันธุ์ยังไงเนี่ยพี่น้องเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุผลต้นกรรม เนี่ยเห็นไหมเรื่องราวของพี่โควิดจริงๆแล้วนะถ้าเป็น ในทัศนะในความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์เนี่ยนะ อันนี้พูดแต่เรานะไม่ได้ว่าใครนะ พ่อพราหมณ์คิดว่าพี่โควิด -19 ไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง ยังไงยังไงมนุษย์ก็เป็นคนสร้างขึ้นมายังไงยังไงก็มนุษย์นั่นแหละเป็นคนเพาะพันธุ์แพร่เชื้อโรคนี้ขึ้นมา พอ ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ทำนี่มันจะทำขึ้นมาทำไมก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือเชื้อโรคก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือไวรัสก็รู้อยู่แล้วว่าเวลามันติดเชื้อนี่น่ะมันตายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก็แสดงว่าไอ้คนที่มันคิดค้นขึ้นมามันเจตนาไม่ดีต่อชาวโลกอ่ะใช่ไหม ฮะ พอคิดค้นขึ้นมาแล้วมันก็เกิดการแพร่กระจายไปทั่วโลกเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้อะ ชาวโลกลำบากกันทั่วทั้งโลกเลยเห็นไหม สงสารมองไปทางไหนก็สงสาร ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่อุทิศบุญกุศลให้แต่ผู้ตายนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าผู้ที่เสียชีวิตไปจะได้รับบ้างหรือเปล่าพ่อพราหมณ์ก็ไม่แน่ใจหรอกแต่ก็อุทิศบุญกุศลให้ทุกวันเนืองๆ ก็หวังว่าผู้ที่ละอัตภาพไปเนื่องจากว่าติดเชื้อพิษโควิด -19 ก็ดีหรือว่าละอัตภาพไปเพราะเหตุใดก็ตาม คงได้รับอานิสงส์ที่พ่อพราหมณ์ได้อุทิศบุญกุศลไปให้มั่งนี่นะฮะ ทีนี้พอพิษโควิดเข้ามานี่เห็นไหมเศรษฐกิจ พังกันไปหมดเลยในบ้านในเมืองเราก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายก็ ให้ทำใจเถอะ ให้ยอมรับความเป็นจริงเถอะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรในโลกนี้ได้ใช่ไหม เราก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนี่แหละ นะฮะ กินที่เคยกินอร่อยอร่อยกินหรูหราก็ประหยัดประหยัดหน่อย นะที่เคยใช้ชีวิตอย่างหรูหราอู้ฟู่ก็อยู่แบบพอเพียงเพียงพอนะมันก็จะอยู่รอดได้ นี่มาพูดถึงพี่โควิด -19 เนี่ย พี่โควิด -19 ยังไม่ทันได้จบเลยก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไงต่อไปในอนาคตนี่นะ ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์ไปแค่ไหนไม่รู้ว่าเชื้อจะรุนแรงแค่ไหนเนี่ย มหันตภัยคำว่ามหันตภัยหมายถึงภัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเกิดจากดินจากน้ำจากลมจากไฟนี่แหละ มากมายบนโลกใบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยคือมหันตภัยเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วทุกปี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 ว่า มันมีความรุนแรงมากขึ้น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 จนน่ากลัวจริงไหม เอาไล่มาเลยเนี่ยตั้งแต่เป็นยังไงในช่วงหน้าแล้งเนี่ย หน้าแล้งไฟก็ไหม้อ้าว ไหม้หมดทั้งโลกอะแหละประเทศไหนที่มีภูเขาประเทศไหนที่มีป่าประเทศไหนที่มี เชื้อไฟ ฮะไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยไหม้กันไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะประเทศไหนๆก็แล้วแต่จะพูดไม่หมดไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นอเมซอนป่าบราซิลไอ้ที่มันมีป่ามีเป๋อเยอะๆเนี่ยไหม้กันหมดจริงๆนะฮะ ถ้าถามพ่อพราหมณ์ว่าเอ๊ะแล้วมันไหม้ได้ยังไงอ่ะ อยู่ดีๆมันจะไหม้ขึ้นเองโดยธรรมชาติได้หรือ อยู่ดีๆแล้ว มัน แสงแดดที่มันแผดเผาลงมาบนพื้นผิวโลกเนี่ยมันจะจุดติดได้ขนาดนั้นเลยหรือนะ ถ้าสำหรับความเห็นของพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ไม่เชื่อยังไงพ่อพราหมณ์ก็ไม่เชื่อนะ พ่อพราหมณ์คิดว่ายังไงยังไงมันก็เกิดจากน้ำมือมนุษย์นี่แหละ แต่พ่อพราหมณ์ก็ไม่เข้าใจว่าไอ้มนุษย์เหล่านั้นนะที่มันเผาเนี่ย มันเผาป่าทั่วทั้งโลกเนี่ยมันเผาทำไม มันเผาเพื่อประโยชน์อะไร ก็ไอการเผานี่มันก็มีแต่ทุกข์มีแต่โทษใช่ไหม ไอประเทศที่ถูกเผาว่าเขาก็ เสียงบประมาณในการดับไฟป่าใช่ไหม บางทีเจ้าหน้าที่ไฟ ปงเจ้าหน้าที่ดับไฟก็เสียชีวิตอีก เสียชีวิตบ้านเรือนทรัพย์สิน ของผู้คนในประเทศนั้นๆก็เสียหาย งบประมาณก็เสียเกิดความโกลาหลวุ่นวายเกิดมลพิษนะ มลพิษเห็นไหม PM 2.5 อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังระบาดเลยทั่วทุกประเทศเนี่ยแทบจะทุกประเทศเลย เนี่ยไม่รู้มันเผาไปทำไม จริงๆเนี่ยนะที่มันเผาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งบุญแห่งกุศลแห่งคุณงามความดีเลย มันเป็นเหตุปัจจัยแห่ง บาปกรรมทั้งนั้นเลยนะฮะ เผาไปคนเผาไปแล้วเป็นยังไงคนเผาเห็นไหม สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่อยู่ในป่าเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่สิบกี่ร้อยกี่พันล้านชีวิตเนี่ยที่ต้องเสียชีวิตไปใช่ไหมมดเล็กสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์อะไรทั้งหลายเลยเนี่ยใช่ไหม เนี่ยเป็นการสร้างกรรมกรรมปาณาติบาต ไอการสร้างกรรมกรรมปาณาติบาตนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเนี่ยเวลา คือหมดชีวิตไปยังไงก็ต้องลงนรกแน่นอนละ นะฮะเป็นพื้นฐานเนี่ย เผาเสร็จแล้วก็ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนั้นๆเนี่ย นะไปทำลายบ้านเขาประเทศเขาอะ ไอ้อย่างนี้ก็ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ยแต่ใครมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็หยุดเถอะท่านทั้งหลายเอ้ย โลกเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากมากแล้ว ท่านคิดว่าท่านจะควบคุมโลกได้หรือ ท่านคิดว่าท่านจะควบคุมธรรมชาติได้หรือ ท่านทำอย่างหนึ่งกรรมท่านทำอีกอย่างหนึ่งผลสุดท้ายท่านก็อยู่ไม่ได้นะใช่ไหม ผลสุดท้ายท่านก็บ้านแตกสาแหรกขาด ก็ถูกทำลายด้วยดินน้ำลมไฟนี่แหละมันเป็นกฎแห่งกรรมเห็นไหมณปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยังไงน้ำท่วมเห็นไหม น้ำท่วมเนี่ยใครจะคาดคิดว่าน้ำอะไรมันจะท่วมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ใช่ไหม ท่วมไปหมดแทบจะทั้งโลกเลยเนี่ย ทำไมใครเคยจะคาดคิดมาก่อนว่ามันจะท่วมอะไรมากมายขนาดนั้นน่ะ โลกของฉันเนี่ยที่มันเคยอยู่ฉันจำได้ตั้งแต่สมัยฉันเด็กๆเนี่ย มันยังสงบร่มเย็นเป็นสุขดีอยู่พอสมควรเลยแต่โลกณปัจจุบันเนี่ยอยู่แทบไม่ไหวอ่ะอยู่แทบไม่ได้จริงๆนะ เนี่ย แดดนี่เป็นยังไงพูดถึงแดดก่อนเนี่ย แดดเดี๋ยวนี้ก็เรานี่ก็โดนแดดกันไม่ได้เลยนะถูกไม่ได้เลย มันเผา ไหม้หมดนะอย่าว่าแต่อยู่ทั้งวันเลยนะ 2-3 นาทีก็อยู่ไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับดูข่าวที่ญี่ปุ่นไหม ข่าวที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โห ไอแดด รังสีความร้อนเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นพอดี พอเข้ามาในชาวญี่ปุ่นโดนแดดปรากฏว่าอยู่ไม่ได้ตายไป100 กว่าคนเห็นไหมฮะ แล้วคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็เยอะแยะมากมายคือแดดมันโดนแล้วเนี่ย มันเป็นแผลเลยมันเป็นผุพองเลยเหมือนกับโดนไฟไหม้เหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกเลยนะมันขนาดนั้นเลยนะ ใครจะไปเชื่อ แต่เนี่ยมันได้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้แล้วเนี่ย ท่านยังไม่ต้องไปพูดถึงการรบราฆ่าฟันกันการเข่นฆ่ากันการอะไรกันหรอกเอาแค่ธรรมชาติเนี่ยนะดินน้ำลมไฟเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้แล้วจริงไหม แล้วเป็นยังไงน้ำท่วม น้ำท่วมนี่ใครจะมาคิดว่าน้ำอะไรมันจะท่วมมากมายขนาดนี้นะ เห็นไหมฮะ ประเทศในแถบทะเลทรายนี่ที่ไม่เคยมีน้ำเลยเนี่ยนะ จะไปหาน้ำในเขตทะเลทรายมันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเลยก็ว่าได้กว่าจะเจอเขตโอเอซิสเนี่ยนะ ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เป็นไง เดี๋ยวนี้ ฝนไปตกน้ำไปท่วมในแถบทะเลทราย หิมะไปตกในแถบทะเลทราย ลูกเห็บไปตกในแถบทะเลทราย แล้วในเขตหนาวในเขตอะไรเนี่ย แอตแลนติกเนี่ยพวกเนี้ย เจอความร้อน พอเจอความร้อนแผดเผาหนักเข้าหนักเข้าไปไงฮะ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย อ๋อน้ำแข็งขั้วโลกละลายมันก็เติมมาในน้ำทะเลนั่นแหละมันละลายไปละลายมาเดี๋ยวสัก10-20 ปีมันน้ำทะเลมันก็จะเอ่อขึ้นมาใช่ไหมฮะ แต่จริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดเอ่อขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันละลายมามันก็ระเหยไประเหยไปไปบนอากาศจับกับความร้อนกลายเป็นเมฆไงกลายเป็นเมฆกลายเป็นพายุนี่เห็นไหม พายุมาเนี่ย ถล่มในแต่ละประเทศนี่โอ้โหดูหนักหนาสาหัสสากัน ไม่มีใครเลยที่จะหนีภัยธรรมชาติพ้น ทุกท่านเชื่อไหมว่าไอ้ภัยธรรมชาติเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนี่นะ มันเป็นเรื่องราวของกฎแห่งกรรม เนี่ยกฎแห่งกรรมมาส่งผลชาวโลกเองเนี่ยหมายถึงว่า ชาติใด ที่ไปเบียดเบียนเขาที่ไปทำร้ายทำลายเขา ที่ไปปล้นไปลักไปชิงเขาอย่างเงี้ย ภัยธรรมชาติต่างๆเหล่านั้นเขาก็มาทำลายในประเทศนั้นๆใช่ไหม ทุกประเทศเลยมองไปเนี่ยตอนนี้ที่หนักสุดเป็นยังไง ประเทศมาโอ้จะว่าไปในประเทศมหาอำนาจสองประเทศนั้นก็อวบมรไทยเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น อเมริกาอย่างเงี้ย ติดโควิดก็เยอะเยอะที่สุด ในโลกเลยนะมั้งอันดับหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวแถมเจอพายุอีกปีหนึ่งไม่รู้จะกี่ลูก สงสารมากเลยไฟไหม้อย่างเงี้ย มาประเทศจีนเนี่ยเป็นยังไง เนี่ย ใครจะไปคาดคิดว่าประเทศจีนน้ำจะท่วมได้ขนาดนั้นน่ะ แต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่อยากเชื่อขนาดนักวิทยาศาสตร์ที่เขา ได้ถ่าย ภาพถ่ายดาวเทียมมาเนี่ยเขายังไม่อยากเชื่อเลยว่าเอ๊ะมันเหมือนกับว่าเป็นความตั้งใจเป็นความจงใจอ่ะ พายุลูกแล้วลูกเล่าลูกแล้วลูกเล่าลูกแล้วลูกเล่าไปถล่มแต่ประเทศจีนเนี่ยไอ้ประเทศอื่นก็ไม่ค่อยไปอ่ะ ไปถล่มประเทศจีน หรือว่าไปถล่มในประเทศที่ว่าไอ้ประเทศใดที่มันทำความเดือดร้อนให้แก่ประเทศอื่นเขาว่าประเทศใดที่ทำความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นเขาว่า พายุฝนฟ้าขั้นก็ไปใช่ไหม เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนี่มันเป็นกฎแห่งกรรมนะพี่น้องนะ อย่าคิดว่า ทำกรรมสิ่งใดไว้แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้รับผลแห่งกรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ดังนั้นไม่ว่าใครจะทำกรรมสิ่งใดเนี่ยกรรมสิ่งนั้นมันย่อมต้องส่งผลแก่ผู้กระทำอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยพี่น้องเอ้ย จริงๆดูแล้วเนี่ยพวกเราชาวโลกจะว่าไปนี่ก็น่าสงสารนะ สงสารตัวเองด้วยเนี่ยแหละ สงสารเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกด้วยเนี่ยแหละนะที่อยู่ในชะตากรรมเดียวกันเนี่ย จริงๆแล้วยุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยุคเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะมันยุค ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะ ใช่ไหม ที่ไหนเราก็เห็นกันหมดประเทศไหนเป็นอะไรยังไงแบบไหนตกทุกข์ได้ยากยังไงก็เห็นกันหมด พ่อพราหมณ์ก็ไม่เห็นเลยว่าประเทศไหนจะอยู่แล้วมันจะสุขมันจะสบายมันจะ ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกใช่ไหม ก็เห็นแต่มีทุกข์มีโศก มีแต่ความทุกข์ระทมกันทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกนี่แหละ ก็ไม่รู้จะว่ากันยังไง ดังนั้น พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินทั้งหลาย ก็ขออย่าได้ท้อใจ อย่าได้ เกิดความสลดสังเวชใจจนถึงขั้นที่คิดสั้น คือก็เห็นใจนะ เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเข้าใจว่ามันไปกันแทบไม่ไหวแล้ว ต้องหันกลับมาอยู่แบบพอเพียงอ่ะแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะเหมือนที่พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่9ของเราอ่ะ ได้ปูทางเอาไว้ให้กับชาวไทยพวกเรามานาน ถ้าเราอยู่อย่างพอมีพอดีพอกินพอเพียงเนี่ย เราก็อาจจะอยู่ได้ เลิกคิดไปได้เลยว่าจะรวยว่าจะอะไรแค่ประคับประคองตัวให้มีชีวิตอยู่รอดกับมหันตภัยนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะ เพราะพระมาอย่างนั้นนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับจริงๆก็ตัวเองด้วยเหมือนกันนั่นแหละ ดิ้นรนปากกัดตีนถีบสุดๆเหมือนกันกว่าจะมีชีวิตรอดมาในแต่ในห้วงเวลา ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย ดังนั้นในเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็มันไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วจะประสบพบกับความสุขตลอดกาลตลอดสมัยตลอดไป ชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงเป็นของธรรมดา ดังนั้นเวลา ที่มันเกิดเหตุการณ์ในชีวิตที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้ทำใจยอมรับ นะครับ แล้วก็แก้ไข เราแก้ไขภายนอกไม่ได้ก็แก้ไขที่ตัวเราเองก่อน นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพูดถึง ตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็รู้สึกมีความสลดสังเวชใจมากพอสมควรนะ เพราะว่า ชาวโลกก็ไม่รู้จะเบียดเบียนกันไปทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่าจะอยากมั่งอยากมีอยากดีอยากเด่น อยากดังโดยการที่ ไปโกงเขามาไปปล้นเขามา ไป เอาประโยชน์ของเขามาใส่ตัวไปทำไม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นการเบียดเบียนกันทั้งนั้นเลย เพราะพราหมณ์เองเนี่ยยังมองไม่เห็นเลยนะว่าโลกนี้จะเดินยังไงต่อไป โลกมันถึงทางตันแล้ว พอมันถึงทางตันนี่แหละ ระบบกรรมท่านจึงจะต้องล้างโลกนะ ไม่ใช่ล้างธรรมดาด้วยนะ ล้างแบบจริงๆจังๆเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ พวกเราจง พึงสำเนียกเอาไว้ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะครับ ก็คงจะต้องหันหน้าเข้าหาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระรัตนตรัยท่านนั่นแหละเป็นทางออกที่ดีที่สุด ตั้งตัวตั้งตนอยู่ในสัมมาอาชีพตั้งตัวตั้งตนอยู่ในศีลสมาธิปัญญา มันสวดมนต์ภาวนา แล้วเราอาจจะผ่านพ้นเหตุการณ์ไปได้ด้วยดีนะครับ ท้ายนี้ก็ ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะขอบารมีพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพโดยบุญแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมด ขอจงเป็นปัจจัยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะท่านที่กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้มีความร่ำรวยรุ่งเรืองเงินทองมั่งมีสีสุขเจริญโชคเจริญชัยเจริญมั่งเจริญมีเจริญทรัพย์เจริญศรีเจริญด้วยอำนาจวาสนาบารมีให้มีความคล่องตัวในธุรกิจกิจการงานการดำรงทรงชีวิตการทำมาหากินจะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จสำเร็จเฮงเฮง รวยรวยทุกผู้ทุกนามทุกท่านทุกคนเตือน